ครับต่อไปจะเป็นการดำเนินรายการในช่วงที่สองนะครับจะก็ยังอยู่กับท่านประธานแปลงใหญ่ครับผม สุดท้ายนี้ท่านประธานแปลงใหญ่นะไอ้ไอ้งัดนะครับ มีอย่างจะฝากแล้วก็ ข้อแนะนำเพิ่มเติมครับผม
ครับอันตอนนี้ผมก็ เรื่อง มะม่วงผมก็เล่ามาหมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็ผมขอขอบคุณหน่วยงาน ทุกหน่วยงานข้าราชการที่ มองหันเกษตร อย่างกับผมเขาเนี่ยเนาะอย่างที่เช่นอย่างเกษตรตำบล ที่มาจัดอบรมอย่างนี้ก็อก ขอขอบคุณหน่วยงานเกษตรตำบลตัวเนาะที่มาให้ความรู้เพื่ออย่าง กับเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงผมเขานะครับ แล้วก็ ที่ลืมมาได้ก็ ทางจังหวัดเนาะเกษตรจังหวัดครับขอขอบคุณและก็ ขอบคุณนักๆเนอะเกษตรจังหวัด ที่มองหันว่ามะม่วงมีความสำคัญอยู่ ในอำเภอเมืองหนองล่องนี้ ผมจะเป็นตัวแทนเนาะตัวแทนที่อู้เรื่องมะม่วงเลยว่า มะม่วงของ อำเภอเวียงหนองล่องเนี่ย มะม่วงสายแฟนแฟนซีเนี่ย มันมีนักครับ มีนักกว่าทุกอำเภอเนาะ แต่ผมขอขอบคุณทางหน่วยงานพาณิชย์โดยนอกพาณิชย์จังหวัดครับที่ ดีใจที่ว่าท่านยังมองเห็นว่า เกษตรกร ชาวสวนมะม่วงเวียงหนองล่องครับถึงจังหวัดลำพูนนะครับเนาะถึงจังหวัดลำพูนเนี่ยครับ ครับและ เป็นเป็นไปได้ ต้องขอบคุณ พ่อเมืองเขาเนาะท่านผู้ว่า จังหวัดลำพูนเขาเนาะครับขอขอบคุณนักๆ
สุดท้ายขอกราบขอบคุณนะครับ ไอ้สงัดนะครับสายคำประธานแปลงใหญ่ตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่องนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ ได้อู้กล่าวอู้จ๋ากับพ่อแม่พี่น้องชาวลำพูนนะครับ ถ้ามีโอกาสจะใดนะครับก็ สามารถแวะเวียนมาขอความรู้จากเปิดได้นะครับแล้วก็รายการต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแปลงใหญ่ของ ลำไยนะครับผม ครับในช่วงต่อไปนะครับเราจะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านประธานแปลงใหญ่ ลำไยตำบลวังผางนะครับอำเภอเวียงหนองล่องในเรื่อง กระบวนการกลุ่มแปลงใหญ่นะครับก็ขอ อนุญาตเรียนเชิญ ท่านประธานแปลงใหญ่นะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมพระสิทธิ์สุขสวัสดิ์ครับ ประธานแปลงใหญ่ลำไยตำบลวังผางครับ ก็โดยบริบทนะครับ แปลงใหญ่ ห้า บริบทหลักก็คือ หนึ่ง ลดต้นทุนการผลิต ทำสินค้าคุณภาพ เพิ่มผลผลิต การบริหารจัดการกลุ่ม และก็การตลาด ซึ่งเป็นบริบทที่ได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นเบื้องต้น และก็สนับสนุนโดยสำนักงานเกษตรจังหวัด และก็กรมส่งเสริมการเกษตร ภายใต้การดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งการรวมกลุ่มของแปลงใหญ่นะครับ ก็ ภายใต้ แนวคิดที่ว่าเกษตรกรสามารถที่จะ รวมกลุ่มและก็เรียนรู้ในส่วนของ ข้อมูลต่างๆที่จะทำให้เกิด สิ่งตอบโจทย์ห้าโจทย์หลักที่ผมพูดถึงตะกี้ และก็สามารถ ต่อมาคือภายในระยะเวลาสามปีหลังจากนั้นพี่น้องเกษตรกรที่รวมกลุ่มกันก็จะสามารถช่วยเหลือและดูแลตัวเองรวมกลุ่มและก็พัฒนากลุ่มของตัวเองได้ครับนี่คือบริบทของคำว่าการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลำไยมะม่วงข้าวโพด หรืออะไรต่างๆในบริบทของจังหวัดลำพูนเราครับ
เหตุเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของไอ้การทำงานแปลงใหญ่ของตำบลวังผางนะครับแปลงใหญ่ลำไยนะครับขอเชิญท่านประธานเปิ่นได้ อู้จ๋าครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจากลำพูนนะครับ
ครับสำหรับแปลงใหญ่ ลำไยตำบลหนองผางเนี่ยครับเราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็เลยระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาแล้ว ตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาเราได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอเองซึ่งมาให้องค์ความรู้ต่างๆองค์ความรู้เกี่ยวกับการลดต้นทุนการผลิต การทำสินค้าคุณภาพและการเพิ่มผลผลิต หรือทุกๆอย่างภายในระยะเวลาสามปี ก่อนหน้านี้การรวมกลุ่มนะครับถามว่ายากไหมสำหรับพี่น้องเกษตรกรยากครับ แต่ของบริบทของเราในส่วนของแปลงใหญ่ลำไยตำบลหนองผางเองเนี่ยเรามีพี่น้องเกษตรกรที่รวมกลุ่มกันแปดสิบห้ารายนะครับภายใต้บริบทของ พื้นที่สามร้อยสามสิบห้าไร่ วิธีการดูแลการรวมกลุ่มก็คือเราจะแบ่ง แบ่งหัวหน้ากลุ่มครับ หัวหน้ากลุ่มให้ดูแลลูกกลุ่มกลุ่มละสิบคน เพื่อที่จะลดช่องว่าง หรือว่าลดต่างๆในการประชุมเพราะว่าถ้านำคนประชุมมาแปดสิบคน ถ้าเกินกึ่งหนึ่งก็ ห้าหกสิบ คนบางครั้งมันไม่ได้แต่ถ้าเราเอาหัวหน้ากลุ่มมาซึ่งมีสิบท่านนะครับเป็นคณะกรรมการสิบท่านนะครับแล้วก็ไปกระจาย ยังกลุ่มของตัวเองซึ่งมีประมาณแปดคนหรือถึงสิบคนเนี่ยก็จะทำให้การรวมกลุ่มการทำงานง่ายขึ้น ตลอดระยะเวลาสามปีสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย การรวมกลุ่มของเราเกิดเห็นผลชัดเจนครับ ปีที่สองเนี่ยหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในส่วนของการลดต้นทุนการทำสินค้าคุณภาพอะไรต่างๆปีที่สองเราก็เริ่มที่จะติดต่อ บริษัท ที่จะรับซื้อลำไยกับเราโดยตรงแต่อย่างที่ว่านะครับบริบทของตำบลหนองผางเองเนี่ยเรามีพ่อค้าเยอะมากในบริเวณของเราก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ย ตกลงกันแล้วสัญญากันแล้วสมาชิกก็อาจจะไปขายที่อื่นซึ่งเราไม่ว่ากัน แต่นี่คือแนวทางการทำงานในปีที่สองนะครับพอปีที่สามเราก็เริ่ม จับกลุ่มกันเพื่อที่จะ ทำสินค้าคุณภาพเน้นนะครับเน้นลูกใหญ่ลูกโตเพื่อที่จะขายออนไลน์ ร่วมกับองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพาณิชย์สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรและสหกรณ์รวมถึงไปรษณีย์ไทยเพื่อที่จะให้มีช่องทางการ จำหน่ายลำไยมากยิ่งขึ้น โดยตัวผมเองนะครับ ในสวนผมเองคือสวนสมบูรณ์ใบประสิทธิ์นะครับก็จะเป็นจุดนำร่อง และก็ท่านใดที่มี ในส่วนของลำไยคุณภาพลูกใหญ่ลูกโตก็จะนำมารวมกลุ่มกันแล้วก็ขายในระบบออนไลน์ซึ่ง เป็นปีนี้เป็นปีที่สองเลยนะครับปีที่สอง ที่เรารวมกลุ่มกันสำหรับกลุ่มแปลงใหญ่เราที่จะขายออนไลน์นะครับภายใต้สถานการณ์ที่ ย่ำแย่พอสมควรเรื่องของราคาเรื่องอะไรต่างๆครับประมาณนี้ครับ การดำเนินการที่ผ่านมา
ก็ ในส่วนของเรื่องของ อ่า กระบวนการของกลุ่มนะครับก็เบื้องต้นท่านประธานได้กล่าวได้อู้ไว้แล้วนะครับก็ ผมอยากให้ ท่านประธานแปลงใหญ่นะครับ ท่านเป็นประธานแปลงใหญ่ระดับจังหวัดด้วยนะครับมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเนาะแล้วเรื่องการจัดการผลผลิตนะครับในในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้ขอให้ท่านได้แนะนำเกษตรกรเบื้องต้นนะครับเพื่อเพิ่นจะได้เตรียมตัว ครับสถานการณ์ปีนี้ครับ
ครับสำหรับสถานการณ์ปีนี้ มั่นใจครับว่าย่ำแย่แน่นอน ตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาสองปีสามปีที่ผ่านมารวมถึงปีที่ถึงนี่นะครับเนาะ วิธีการที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ดีที่สุดสำหรับ ผมในที่แนะนำก็คือว่าการลดต้นทุนการผลิต ทำอย่างไร ให้ลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด นะครับลดต้นทุนในที่นี้จะเป็นเรื่องของค่าแรงในเรื่องของปุ๋ยยารวมถึงปัจจัยต่างๆต้องลดให้ได้ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าจะลดต้นทุนเรื่องการผลิต ปุ๋ยยาเราซื้อน้อยลงได้ไหม ทำปุ๋ยไว้ใช้เองได้ไหมจากปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ แรงงานเราลดได้ไหม วิธีการลดแรงงานก็คือทำให้ต้นต่ำต้นเตี้ยลงมาแรงงานก็จะน้อยลง ใช้น้อยลงอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดประเด็นอื่นเราอย่าเพิ่งไปคุยมากมายเพราะว่าตราบใดที่เราลดต้นทุนได้นั่นคือเรายังคงมีความรู้สึกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราอาจจะมีผลกระทบได้ น้อยมากๆนะครับ สำหรับเรื่องการตลาดณปัจจุบันเนี่ยของแปลงใหญ่ของวังผางเองมีระบบออนไลน์แล้วเรานำสื่อไปยังกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งจังหวัดนะครับมีการรวมกลุ่มเป็นพันธมิตรซึ่งกันและกันยกตัวอย่างเช่นแปลงใหญ่วังผางรวมกลุ่มกับแปลงใหญ่ริมปิงอำเภอเมืองแปลงใหญ่ศรีบัวบานแปลงใหญ่ ทาคงเงินแปลงใหญ่ทาทุ่งหลวงรวมถึงแปลงใหญ่บ้านโฮ่งป่าซาง รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ หาตลาด เข้ามาให้กัน โดยผ่านการดูแลหรือการเชื่อมโยงตั้งแต่กรมส่งเสริมลงมานะครับสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานพาณิชย์จังหวัด รวมถึงสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ที่จะหาออเดอร์มาให้พวกเรา ซึ่งตรงนี้เป็นแนวทางที่เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้สำหรับรับสถานการณ์รวมถึงที่สำคัญที่สุดคือ แปลงใหญ่ของจังหวัดลำพูนเราจะรวมกลุ่มกัน ทั้งระดับจังหวัดเพื่อที่จะขยายตลาดในส่วนของ ไปรษณีย์ไทย ตอนนี้เรามีนำร่องนะครับก็จะเป็นของตำบลริมปิงซึ่งนำร่องไปแล้วซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกพันธมิตรที่พูดถึงก็จะไปร่วมด้วยช่วยกันที่จะทำสินค้ามาตรฐานส่งไปรษณีย์ไทยซึ่งน่าจะเป็นทางออกทางหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยโดยเฉพาะแปลงใหญ่นะครับ เพราะว่าแปลงใหญ่เราทำสินค้าคุณภาพ แล้วถ้าขายสินค้าคุณภาพได้กับเท่าพี่น้องเกษตรกรที่ทำสินค้าไม่ได้คุณภาพอย่างเช่นเรา ก็ถือว่ามันไม่ตอบโจทย์นะครับ ประมาณนี้ครับผม
ก็ ขอขอบคุณท่านประธานแปลงใหญ่นะครับที่ให้คำแนะนำ เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดแล้วเรื่องของการเตรียมตัวกันไว้นะครับ ในการจะรองรับ ลำไยในปีนี้นะครับขอท่านประธานแปลงใหญ่ฝากข้อคิดเห็น ไว้นะครับผม
ครับก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อย่างที่เกริ่นไปประมาณพอสมควรแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการทำเกษตรปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องทำภายใต้การลดต้นทุนของตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะไม่เป็นผลกระทบสำหรับในส่วนของค่าใช้จ่ายภายในปีนี้ และก็ฝากนะครับ พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นแปลงใหญ่หรือท่านที่ฟังอยู่นะครับ ถ้า มีความต้องการที่จะทำตลาดล่วงหน้าตลาดออนไลน์ หรือว่าการรวมกลุ่มเพื่อทำแปลงใหญ่ในบริบทของชุมชนของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นแปลงใหญ่ในชุมชนของตัวเองก็ให้แจ้งไปผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ หรือท่านเกษตรกรที่ต้องการตลาดล่วงหน้า หรือมีสินค้าคุณภาพ ต้องการขายตลาดออนไลน์ล่วงหน้า ติดต่อผ่านผมได้เลยนะครับ พระสิทธิ์สุขสวัสดิ์นะครับ ถ้าท่านใดมีไลน์อยู่ก็ผ่านไลน์มา หรือท่านใดที่สะดวกจดนะครับ ขออนุญาตให้จดเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง หก ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง หก ผมพร้อมที่จะเป็นกำลังใจและก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวน ของจังหวัดลำพูนทุก ผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับขอกราบขอบคุณนะครับก็ท่านพสิทธิ์สุขสวัสดิ์นะครับประประธานแปลงใหญ่ แปลงใหญ่จังหวัดลำพูนนะครับที่มาให้คำแนะนำและให้ความรู้นะครับ ถ้าใครมีความต้องการหรือติดปัญหาติดขัดยังไง สามารถโทรหาเพิ่นได้เลยตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ครับผมขอบคุณครับ